สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Simplytongdiary ครับ และบันทึกหน้านี้เราจะเดินทางไปภาคเหนือกันครับ ขณะนี้เป็นเวลา 17:26 น.และเป้าหมายของเราก็คือจังหวัดเชียงใหม่ แต่ในเมื่อเราออกเย็นขณะนี้แล้วก็เลยคิดว่าจะไปพักแถวกำแพงเพชรก่อน แล้วตอนเช้าค่อยมุ่งเข้าสู่เชียงใหม่อีกทีหนึ่ง และช่วงนี้ก็เหมาะกับการออกไปเที่ยวก่อนเลยครับ เพราะว่าสัปดาห์หน้าก็จะสิ้นปีแล้ว ผู้คนส่วนใหญ่ก็คงจะออกไปเบียดเสียดกันในช่วงนั้น ผมว่าอากาศหนาวอย่างนี้คงจะออกกันเยอะแน่นอนครับปีนี้ เพราะฉะนั้นผมเลยชิงออกก่อนดีกว่า ตอนนี้อยู่ที่วิภาวดีรังสิตกำลังมุ่งหน้าขึ้นไปทางเหนือ อากาศกำลังสบายๆ อุณหภูมิอยู่ที่ 30 องศา กำลังชิลๆเลย ขับสบายๆไปเรื่อยๆ และนี่เป็นการเดินทางขึ้นเหนือครั้งแรกกับเจ้า All New Forza350 เพราะไกลสุดที่ผ่านมาก็คือกาญจนบุรีและสระบุรี
เสียเวลาเมื่อกี้รถติดแล้วก็น้ำมันด้วยฮะเราต้องมาแวะเติมลืมเติม เอาละตอนนี้ก็พร้อมที่จะเดินทาง ขึ้นเหนืออาจจะเริ่มมืดแล้วครับแสงเริ่ม โพล้เพล้ละ ไม่รู้ว่าเราจะไปถึง กำแพงเพชรกี่โมง อยุธยานครสวรรค์ตรงไป โอเคเราเข้าเส้นนี้แล้ว เริ่มหลุดออกมาแล้วนะครับ พอหลุดออกมาแล้วน่าจะเริ่มโฟลว์ขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยเราก็เดินทางมาวันนี้รถเยอะนะครับคนออกต่างจังหวัดกันเยอะเลย สัปดาห์นี้สายไปล่าหนาวกันเพราะว่าเห็นเขาประกาศว่าทางกรมอุตุนะฮะเขาประกาศว่าหลังวันที่15ก็คือหลังคริสต์มาสไปเนี่ยจะยันถึงข้ามปีเลยจะร้อน เพราะฉะนั้นจะหนาวแค่ช่วงนี้เท่านั้น คนก็เลยคง ออกมา หา อากาศกันเหมือนผมเนี่ยแหละครับผมก็ออกมาหาความเย็น
โอ้โห หนาวมากหนาว นี่ครับครั้งแรก ก็ประทับใจเลยว่าออกมาตามหนาว ได้หนาวสมใจ ยังไปไม่ถึงไหนเลยยังไม่ถึงนครสวรรค์เลยหนาวแล้วครับ ยินดีต้อนรับสู่อุทัยธานีมรดกโลกห้วยขาแข้ง
อุทัยธานีแล้วครับ นครสวรรค์ตรงไปพิษณุโลกกำแพงเพชร ไฟเขียวนะครับยังได้อยู่ นี่ครับเราออกทางเลี่ยงเมืองครับไปกำแพงเพชร คราวนี้แหละทางก็ต้องดูดีๆนะครับเพราะว่ามันมืดแล้วก็โดยเฉพาะรถใหญ่เยอะเนี่ยหมายความว่าทางก็อาจจะไม่ได้เรียบซะ 100% นี่ไงฮะพอพูดแล้วก็เจอเลย ก็ผ่านทางเลี่ยงเมืองมาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ ก็เข้าสู่กำแพงเพชรแต่ว่ารู้สึกถนนจะเป็นถนนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่เขาบอกว่าต้องระวัง หลับเพราะว่ามันจะตรงยาวเดี๋ยวอัดน้ำมันไว้ก่อนดีกว่าก่อนที่เดี๋ยวระหว่างทางเกิดปั๊มปิด หลังจากที่เติมน้ำมันเสร็จนะครับออกมาตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าเข้ากำแพงเพชรแล้วนะครับ อากาศเย็นมากตอนนี้22องศาเลยครับ กำแพงเพชรตากเชียงใหม่ โอ้ my god หนาวจริงๆหนาวจริงๆ
ครับและเราคงต้องแวะปั๊มก่อนนะครับเพื่อพักก่อนฮะตอนนี้นิ้วเริ่มล็อกแล้วครับหนาวจนเกร็งไปหมดแล้วครับ ก็หาเครื่องดื่มอุ่นๆทานกันก่อน
ครับกำลังจะเข้ากำแพงเพชรแล้วครับนิดเดียว หนาวมากครับ21องศาตอนนี้ต้องเลยต้องมาแวะเซเว่นก่อนครับหาอะไร ดื่มแล้วก็พักรถไปด้วยในตัวครับ
君の虜になってしまえば。
เราไม่ได้รีบร้อนอะไรมากครับเราไปเรื่อยๆเอาความปลอดภัยเป็นหลัก แล้วอีกอย่างหนึ่งพอมันหนาวมากเนี่ย มันอันตรายครับเพราะว่ามันร่างกายมันเกร็ง <coughs> มือโดยเฉพาะมือ ปวดไปหมดเลยครับ มันคล้ายๆนิ้วล็อก แล้วก็ขาก็มีโอกาสเป็นตะคริวเพราะมันเย็นจัดซึ่งอันตรายมาก เราควรจะต้องพักเนี่ยเมื่อกี้ถูกต้องแล้วครับแล้วก็หาเครื่องดื่มอุ่นๆโอวัลตินร้อนสักถ้วยหนึ่งเมื่อกี้ โกโก้ร้อนน่ะอร่อยเลยครับ อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชร อีก43กิโลถึงตัวเมืองกำแพงเพชร ราชภัฏกำแพงเพชร ว่าแล้วซื้อเซเว่นก่อนเลย
ครับแล้วเราใกล้ถึงที่พักแล้วครับซึ่งเรา booking มาช่วงที่พักเมื่อกี้ที่ปั๊มน้ำมันนะครับ จองมาได้ในราคา 650 บาท เป็น service apartment ครับสำหรับคืนนี้คงต้องขอเวลาพักผ่อนก่อนนะครับ เพราะว่าแบต GoPro ก็หมดด้วยครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ อรุณสวัสดิ์ครับ เรากำลังจะเดินทางไปเชียงใหม่กันครับ แต่ก่อนอื่นไปหาอะไรรองท้องในเมืองกำแพงเพชรกันก่อน
ตอนนี้เราวิ่งเข้ามาในเมืองนะครับ จะไปร้านดังคือร้านชากังลาวของกำแพงเพชรนะครับ เขาบอกว่าให้อ้อมวงเวียน นี่คือวงเวียนแล้วให้อ้อมตรงนี้นี่เองให้อ้อมตรงนี้ เนี่ย ไปตามทางเขาบอกว่าให้เข้าวงเวียนแล้วก็อ้อมไปทางขวามือ นี่คือถนนราชดำเนิน1
หรืออีกชื่อหนึ่งคือถนนชากังราว
พอร้านก๋วยเตี๋ยวถึงได้ชื่อก๋วยเตี๋ยวชากังราวเข้าใจแล้วร้านดังของที่นี่ นี่เจอแล้วบะหมี่ชากังราวซ้ายมือสีเขียวนี่เลย นี่ครับร้านนี้ เลยจอด เดี๋ยวดูที่จอดตรงไหนจอดด้านข้างได้ไหม ไปจอดท้ายรถนี่ดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
และขณะนี้เราก็อยู่ในร้านบะหมี่ชากังราวเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราสั่ง บะหมี่ต้มยำ signature มาทาน และนี่ครับมาถึงแล้วนะครับ และนี่คือบะหมี่เกี๊ยวต้มยำ signature ชากังราว ซึ่งเส้นบะหมี่เขาทำเองนะครับ และนี่ก็คือราคาหน้าร้านนะครับ ธรรมดา 35 พิเศษ 45 ราคาได้ใจครับ
เรากำลังจะออกเดินทางไปเชียงใหม่นะครับต้องอ้อมวงเวียนนี้นี่คือวงเวียนแรกที่เรามา ตอนที่เรามา เนี่ยฮะจังหวัดกำแพงเพชร นะเราต้องตรงต่อไปทางด้านนู้นนะครับ เที่ยวเหนือครั้งนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยครับ ถ้าใครมีเวลานะฮะแล้วก็มีรถ ที่กำลังพอจะเดินทางได้ก็มาชิวๆครับไปเรื่อยๆเราลองเริ่มจากจังหวัดที่ใกล้ๆก่อนก็ได้นะครับออกมาชมออกมาเที่ยว เนี่ยฮะบรรยากาศดีมาก มาต่อกันนะครับตอนนี้เราอยู่ใน เส้นทางทางหลวงชนบทนะครับ ออกมาจากกำแพงเพชรมุ่งสู่จังหวัดตากนะครับ นี่เป็นเส้นทางหลวงชนบท ก็อากาศเย็นสบายชิวๆเลยครับตากอีก35กิโล โหสุดยอดมาก ครับและขณะนี้เราก็ออกมาจากจังหวัดตากแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าตรงไปสู่จังหวัดลำปางนะครับ อีก168กิโลครับลำปางจากนี้ไป อีก168กิโล เขามีป้ายเตือนว่าขับช้าๆระวังปืนใหญ่ อีก2 กิโลเมตร <laughs> ไม่เข้าใจหมายความว่ามีเขตทหารอยู่แถวนี้ซ้อมปืนใหญ่เหรอ บอกขับช้าๆระวังปืนใหญ่ หรือไม่ก็เป็นกุศโลบายเตือนคน ขับรถ โอ้วัดอะไรเนี่ยอยู่ตรงนี้สวยเชียวมีเจ้าแม่กวนอิมด้วย นี่นะครับกำลังเป็นทางลงเขาพอดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดลำปางเจ้า ลำปางแล้วเนอะ เข้าลำปางแล้วครับวังชิ้น สวยทีเดียวครับช่วงนี้ ลำปางเชียงใหม่เจ้า ขับเพลินเลยครับ อ้าวมีควันอะไรเอ่ย มีควันอะไรเอ่ยป่าไฟไหม้ ใช่ไหมเผาหน้าไงเผาหญ้า อาจจะไม่ใช่คนเผาหญ้าแต่ว่าความร้อนหรือเปล่าความแห้งแล้ง นี่อ๋อ รถ นี่รถคันนี้ยางแตกเลยบดมานี่ล้อมันเลยลงไปในนั้นก็เลยไหม้หญ้า
และขณะนี้เราก็เข้าเขตลำปางแล้ว เดี๋ยวเราจะตรงเข้าไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางเชียงใหม่เลย คงจะยิงยาวเลยครับ ไม่พักแล้ว และขณะนี้เรากำลังไต่ระดับขึ้นไปบนขุนตาลนะครับ
นี่คือศูนย์บริการทางหลวงขุนตาลนะครับ ตอนนี้ขึ้นเขานะครับเนี่ย
และขณะนี้เราก็ไต่ขึ้นมาจนถึงศาลเจ้าพ่อขุนตาลแล้วครับ และเรากำลังล่องลงสู่จังหวัดลำพูน
เราไปเชียงใหม่ เราไปชายเมียงเชียงใหม่ โอ้โห ทุกอย่างเปลี่ยนไปเยอะมากครับ
ขณะนี้เราอยู่ตรงแยกที่จะไปลำพูนนะครับ เรากำลังจะเข้าสู่เชียงใหม่แล้วครับ
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเชียงใหม่ ไม่ เชียงใหม่แล้วครับ
และเรากำลังจะไปเช็คอินที่พักที่เราจองมาทาง Agoda นะครับ ก็คือ Green Lake Resort อยู่ทางไปห้วยตึงเท่าเรียบคลองชลประทานครับ ซึ่งถนนเส้นนี้สามารถไปออกแม่ริมได้ด้วยครับ
นี่ครับ Green Lake Resort โอ้โห อย่างดี
ครับแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับที่เชียงใหม่ขณะนี้นะฮะเดี๋ยวเข้าไปเช็คอินแป๊บนึงนะครับ และนี่คือที่พักที่จองมาทาง Agoda ในราคา 1,400 บาทรวมอาหารเช้านะครับ ตอนนี้เก็บของเรียบร้อยแล้วไปเราออกไปเที่ยวเมืองเชียงใหม่กัน เดี๋ยวเราจะออกไปหาร้านอาหารบรรยากาศดีๆอาหารอร่อยแล้วก็ขับรถเล่นเที่ยวชมแสงไฟในเมืองเชียงใหม่กันยามค่ำคืนครับ และนี่คือบรรยากาศดอยสุเทพในยามเย็นนะครับสวยทีเดียวครับ
นี่เชียงใหม่ สนามกีฬา700ปีเชียงใหม่
และขณะนี้เราก็ขับมาที่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับซึ่งเป็นร้านอยู่เชิงดอยนะครับชื่อร้านว่ากาแลเป็นร้านเก่าแก่ดั้งเดิมของเชียงใหม่นะครับบรรยากาศดีมากครับ และนี่ครับถึงแล้วนะครับคนเยอะทีเดียวครับที่จอดรถแน่นเลย
ครับขณะนี้อยู่ที่ร้านกาแลนะครับที่เชียงใหม่ครับผมอากาศเย็นมากเลยฮะ21 องศาขณะนี้นะครับ แล้วก็ดูฮะสีสัน ไม้ประดับสวยมากครับ
ครับและนี่ก็เป็นไม้เมืองหนาวนะครับซึ่งสวยงามมากครับแล้วก็เป็นพันธุ์ชนิดต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นดอกทิวลิปก็มีนะครับแล้วก็ต้นคริสต์มาส สวยมากครับอากาศก็เย็นสบายมากเลย และอาหารที่นี่นะครับก็เป็นอาหารสไตล์พื้นเมืองประยุกต์นะครับมีทั้งอาหารยุโรปก็มีนะครับเครื่องดื่มต่างๆบรรยากาศดีมากครับอาหารก็อร่อย และขณะนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ประตูท่าแพนะครับกะว่าจะไปดูถนนคนเดินแถวนั้นด้วยนะครับ การจราจรค่อนข้างหนาแน่นนะครับไม่ต่างจากกรุงเทพเลยคนมาเที่ยวกันเยอะครับ
เอาเรื่องอยู่ โอ้ติดเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
และแล้วเราก็มาถึงประตูท่าแพแล้วครับ หาที่จอดรถก่อนครับคนเยอะมาก โอ้ไฟสวยงามมากเลยครับ และแล้วเราก็จอดรถจนได้นะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ อากาศอยู่ตอนนี้ประมาณ 22 องศากำลังเย็นสบาย ชมไฟแสงสีไปด้วยสวยงามมากครับ ผู้คนนักท่องเที่ยวเยอะแยะไปหมดเลย และวันนี้ก็คือวันที่ 24 นะครับ ก่อนวันคริสต์มาส 1 วัน พรุ่งนี้จะเป็นวันคริสต์มาสครับ แล้วที่สังเกตดูนะครับ รู้สึกว่าคนกรุงเทพจะขึ้นมาเที่ยวกันเยอะมากแล้วนะครับ ตอนนี้คงมาหาอากาศหนาวกันแล้วนะครับ นอกจากนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้ว ผมสังเกตดูเนี่ย ทะเบียนรถกรุงเทพเต็มไปหมดเลยครับ ครับขณะนี้เราก็ข้ามมาฝั่งถนนคนเดินแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาไว้ด้วยภาพถนนคนเดินณตรงนี้นะครับ เพราะว่าแบตทั้ง2กล้องก็หมดพอดีเหมือนกันนะครับเราไม่ได้ชาร์จไว้นะครับ เพราะวันนี้ถ่ายทั้งวันเลย ส่วนพรุ่งนี้จะไปเที่ยวไหนต่อโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ